สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้ผมมีเรื่องราวอาชญากรรมที่จะทำให้คุณต้องขนลุกไปกับความซับซ้อนและจุดจบที่น่าตกใจ เรื่องราวของการฆาตกรรมที่ดูเหมือนจะถูกคลี่คลายแต่กลับทิ้งปมปริศนาไว้ให้เราต้องคิดไม่ตกไปตลอดกาล นี่คือคดีที่สะเทือนขวัญประเทศไทย และจะยังคงหลอกหลอนผู้ที่ได้ยินไปอีกนานแสนนาน เสียงดนตรีประกอบที่น่าขนลุกค่อยๆดังขึ้นและจางหายไป ลองจินตนาการถึงคืนหนึ่งในฤดูร้อนอันอบอ้าวของประเทศไทยอากาศที่เต็มไปด้วยความชื้นและเสียงจิ้งหรีดระยามค่ำคืนณบ้านหลังหนึ่งที่ดูสงบเงียบในจังหวัดทางภาคกลางครอบครัวหนึ่งกำลังใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขพวกเขาไม่รู้เลยว่าหายนะกำลังจะมาเยือนในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า คุณสุชาติชายวัยกลางคนผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวเขามีอาชีพเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งและเป็นที่รู้จักในสังคมว่าเป็นคนใจดีมีน้ำใจและชอบช่วยเหลือผู้อื่นเขามีภรรยาที่แสนดีคือคุณอรัญญาและลูกสาวที่น่ารักสองคนคือน้องแพรและน้องพราวครอบครัวนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพสะท้อนของความสุขและความสมบูรณ์แบบในอุดมคติของใครหลายคน แต่แล้วในเช้าตรู่ของวันที่ สิบห้า พฤษภาคมพุทธศักราช ยี่สิบห้ายี่สิบ โลกของพวกเขาก็พังทลายลงน้องแพรลูกสาวคนโตวัย สิบเจ็ด ปีตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเมื่อพบว่าประตูหน้าบ้านเปิดอ้าอยู่เธอพยายามเรียกพ่อและแม่แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับความเงียบที่ผิดปกติในบ้านทำให้หัวใจของเธอเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว เมื่อน้องแพรเดินสำรวจไปทั่วบ้านเธอก็พบกับภาพที่น่าสยดสยอง ร่างของคุณสุชาติและคุณอรัญญานอนจมกองเลือดอยู่ในห้องนอนของพวกเขาทั้งสองถูกแทงด้วยอาวุธมีดหลายครั้งเสียชีวิตคาที่น้องแพรกรีดร้องสุดเสียงเธอไม่เคยคิดเลยว่าครอบครัวของเธอจะต้องมาพบกับจุดจบที่น่าเศร้าเช่นนี้ เสียงกรีดร้องของน้องแพรทำให้เพื่อนบ้านและญาติพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงต่างพากันเข้ามาดูพวกเขาได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุพวกเขาพบว่าบ้านถูกรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วแสดงให้เห็นว่าคนร้ายพยายามปล้นทรัพย์สินและดูเหมือนว่าจะเป็นการฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์สิน พนักงานสอบสวนพันตำรวจโทสมศักดิ์ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดสอบสวนได้รับมอบหมายให้ทำคดีนี้เขาเป็นนายตำรวจที่มีประสบการณ์โชคโชนและเป็นที่รู้จักในเรื่องความเฉียบคมและความมุ่งมั่นในการคลี่คลายคดีที่ซับซ้อนเมื่อเขาเห็นสภาพศพและที่เกิดเหตุเขาก็มีความรู้สึกบางอย่างว่าคดีนี้อาจจะไม่ใช่แค่การปล้นฆ่าธรรมดา จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคนร้ายไม่ได้นำทรัพย์สินไปมากนักมีเพียงเครื่องประดับบางส่วนและเงินสดจำนวนหนึ่งที่หายไปซึ่งดูไม่สมเหตุสมผลกับการลงมือที่โหดเหี้ยมถึงขั้นปลิดชีพคนสองคนพันตำรวจโทสมศักดิ์เริ่มสงสัยว่านี่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่การปล้นแต่มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่านั้น จากการสอบปากคำน้องแพรและน้องพราวซึ่งเป็นพยานคนสำคัญพวกเธอให้การว่าไม่เห็นหน้าคนร้ายเพราะในขณะเกิดเหตุพวกเธอนอนหลับอยู่และเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าพ่อแม่เสียชีวิตแล้วน้องแพรเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเธอได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากนัก เพราะคิดว่าเป็นเสียงจากข้างนอกบ้าน เจ้าหน้าที่ได้เก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดทั้งลายนิ้วมือเส้นผมและร่องรอยอื่นๆที่อาจจะหลงเหลืออยู่แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่แปลกใจคือหลักฐานเหล่านั้นมีน้อยมากเหมือนคนร้ายจงใจที่จะไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลย ในช่วงแรกของการสืบสวนเจ้าหน้าที่มุ่งประเด็นไปที่กลุ่มคนรู้จักของสุชาติและอรัญญารวมถึงพนักงานในบริษัทของสุชาติเพราะคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจหรือเรื่องส่วนตัวแต่หลังจากสอบปากคำไปหลายสิบคนก็ยังไม่พบเบาะแสที่ชัดเจนหรือแรงจูงใจในการฆาตกรรมที่เพียงพอ เวลาผ่านไปหลายวันคดียังคงไม่คืบหน้าประชาชนให้ความสนใจคดีนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญและครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นที่รู้จักดีในสังคมพันตำรวจโทสมศักดิ์และทีมงานทำงานอย่างหนักพวกเขาแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนพยายามปะติดปะต่อข้อมูลทุกชิ้นที่ได้มา จนกระทั่งวันหนึ่งเจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสสำคัญจากพยานคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านของผู้เสียชีวิตพยานเล่าว่าในคืนเกิดเหตุเขาเห็นรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตเป็นเวลานานผิดปกติและมีชายคนหนึ่งเดินวงเวียนอยู่รอบๆบ้านก่อนจะขับรถออกไปอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไม่นาน เบาะแสนี้ทำให้การสอบสวนมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียงและพบรถกระบะคันดังกล่าวซึ่งเป็นรถกระบะสีดำยี่ห้อและรุ่นหนึ่งซึ่งไม่สามารถระบุทะเบียนได้อย่างชัดเจนจากภาพที่ได้มา แต่จากลักษณะของรถพันตำรวจโทสมศักดิ์ก็สั่งให้ทีมงานไล่ตรวจสอบรถกระบะรุ่นนี้ในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมดซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากและใช้เวลาหลายวันในที่สุดพวกเขาก็พบรถกระบะที่ตรงกับลักษณะที่พยานให้การและเป็นรถของชายคนหนึ่งชื่อนายประจักษ์ นายประจักษ์เป็นชายวัยสี่สิบปีมีอาชีพเป็นคนขับรถส่งของเขาเป็นคนเงียบขรึมไม่ค่อยสุงสิงกับใครพันตำรวจโทสมศักดิ์และทีมงานได้ไปเชิญตัวนายประจักษ์มาสอบปากคำที่สถานีตำรวจ ในตอนแรกนายประจักษ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเขาอ้างว่าในคืนเกิดเหตุเขานอนหลับอยู่ที่บ้านและไม่ได้ออกไปไหนแต่เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงภาพจากกล้องวงจรปิดและคำให้การของพยานเขาก็เริ่มมีท่าทีประหม่า หลังจากถูกสอบเค้นอยู่นานหลายชั่วโมงในที่สุดนายประจักษ์ก็ยอมสารภาพเขาเล่าว่าเขาเป็นหนี้พนันจำนวนมากและได้ยินมาว่าคุณสุชาติเป็นคนรวยจึงวางแผนที่จะเข้าไปปล้นทรัพย์สินเขาอ้างว่าตอนแรกตั้งใจแค่จะปล้นแต่เมื่อคุณสุชาติและคุณอรัญญาตื่นขึ้นมาและพยายามขัดขืนเขาจึงใช้มีดที่เตรียมมาแทงทั้งสองจนเสียชีวิตด้วยความตกใจและกลัวความผิด คำสารภาพของนายประจักษ์ดูเหมือนจะเป็นการปิดคดีที่สมบูรณ์แบบเจ้าหน้าที่พบมีดที่ใช้ก่อเหตุซุกซ่อนอยู่ในบ้านของนายประจักษ์และพบเครื่องประดับบางส่วนของผู้เสียชีวิตอยู่ในกระเป๋าของเขาหลักฐานทั้งหมดชี้ชัดว่านายประจักษ์คือฆาตกตัวจริง นายประจักษ์ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของผู้เสียชีวิตบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและโกรธแค้นของญาติพี่น้องและประชาชนที่มารอดูเหตุการณ์น้องแพรและน้องพราวซึ่งได้เห็นหน้าฆาตกรของพ่อแม่เป็นครั้งแรกถึงกับร้องไห้โฮด้วยความเจ็บปวด สังคมได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดผ่านสื่อต่างๆผู้คนต่างประณามการกระทำอันโหดเหี้ยมของนายประจักษ์และเรียกร้องให้ลงโทษสถานหนักที่สุดคดีนี้ดูเหมือนจะจบลงด้วยความยุติธรรม แต่นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด พันตำรวจโทสมศักดิ์แม้ว่าคดีจะปิดลงไปแล้วแต่ในใจเขายังมีข้อสงสัยบางอย่างเขาเป็นคนละเอียดรอบคอบและมักจะสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นมองข้ามไปเขารู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างในคำให้การของนายประจักษ์และพฤติการในที่เกิดเหตุยังไม่สอดคล้องกัน สิ่งแรกที่เขาสงสัยคือแรงจูงใจในการก่อเหตุนายประจักษ์อ้างว่าต้องการปล้นแต่ทรัพย์สินที่หายไปมีน้อยมากและการลงมือที่โหดเหี้ยมเกินกว่าเหตุดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การปล้นธรรมดา สิ่งต่อมาคือพฤติกรรมการทิ้งร่องรอยนายประจักษ์เป็นแค่คนขับรถส่งของไม่น่าจะมีทักษะในการอำพรางหลักฐานได้ดีขนาดนั้นการที่หลักฐานที่เกิดเหตุมีน้อยมากทำให้พันตำรวจโทสมศักดิ์รู้สึกแปลกใจ และที่สำคัญที่สุดภาพจากกล้องวงจรปิด พันตำรวจโทสมศักดิ์กลับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพรถกระบะของนายประจักษ์อีกครั้ง เขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติในช่วงเวลาที่รถกระบะจอดอยู่หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตมีเงาตะคุ่มตุ่มของคนอีกคนหนึ่งอยู่บริเวณท้ายรถกระบะเหมือนกำลังขนของบางอย่างขึ้นรถแต่ภาพไม่ชัดเจนพอที่จะระบุว่าเป็นใคร พันตำรวจโทสมศักดิ์เก็บความสงสัยนี้ไว้กับตัวเองเขาเริ่มสืบสวนในเชิงลึกอย่างลับๆโดยไม่ให้ใครรู้แม้กระทั่งลูกทีมของเขาเขากลับไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตอีกครั้งและสำรวจทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในระหว่างที่เขากำลังตรวจสอบบริเวณสวนหลังบ้านเขาพบกับวัตถุชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้มันคือจี้ทองคำเล็กๆที่มีสลักอักษรภาษาอังกฤษตัว เอ ซึ่งเป็นตัวอักษรแรกของชื่อคุณอรัญญาภรรยาผู้เสียชีวิตและเป็นจี้ที่คุณอรัญญามักจะใส่ติดตัวอยู่เสมอ พันตำรวจโทสมศักดิ์เกิดความสงสัยว่าทำไมจี้นี้ถึงมาตกอยู่ที่นี่ทั้งๆที่นายประจักษ์อ้างว่าปล้นไปแต่ทรัพย์สินบางส่วนเท่านั้นและที่สำคัญกว่านั้นมันดูเหมือนจะถูกโยนทิ้งไปในลักษณะที่เร่งรีบเหมือนใครบางคนไม่ต้องการให้มันถูกพบ เขานำจี้นี้ไปตรวจสอบและพบว่ามีลายนิ้วมือแฝงบางส่วนติดอยู่ซึ่งไม่ใช่ลายนิ้วมือของนายประจักษ์และไม่ใช่ลายนิ้วมือของครอบครัวผู้เสียชีวิตลายนิ้วมือนี้เป็นของบุคคลที่สาม นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญพันตำรวจโทสมศักดิ์รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้ปิดคดีอย่างสมบูรณ์และมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังนายประจักษ์ เขาเริ่มสืบสวนจากลายนิ้วมือปริศนานั้นและพบว่ามันเป็นลายนิ้วมือของชายคนหนึ่งชื่อนายชาญชัยซึ่งเป็นอดีตลูกน้องคนสนิทของคุณสุชาตินายชาญชัยเคยทำงานให้กับคุณสุชาติมานานหลายปีแต่ถูกไล่ออกเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเกิดเหตุเนื่องจากทุจริตเงินบริษัท พันตำรวจโทสมศักดิ์ติดตามไปจับกุมนายชาญชัยและนำตัวมาสอบปากคำนายชาญชัยในตอนแรกปฏิเสธแต่เมื่อถูกแสดงหลักฐานลายนิ้วมือและจี้ทองคำเขาก็ถึงกับหน้าถอดสี สุดท้ายนายชาญชัยก็ยอมสารภาพและคำสารภาพของเขาทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง นายชาญชัยเล่าว่าเขาไม่ได้เป็นผู้บุกรุกเข้าไปฆ่าคุณสุชาติและคุณอรัญญาโดยตรงแต่เขาเป็นผู้บงการและมีคนร่วมมือกับเขาและคนคนนั้นก็คือน้องแพร น้องแพรลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตเป็นผู้บงการฆ่าพ่อแม่ของตัวเอง นี่คือความจริงที่น่าตกใจและไม่น่าเชื่อที่สุดเท่าที่พันตำรวจโทสมศักดิ์เคยพบมา นายชาญชัยเล่าว่าน้องแพรมีความแค้นเคืองพ่อแม่ของเธอมานานแล้วเธอรู้สึกว่าพ่อแม่กดดันเธอมากเกินไปบังคับให้เธอเรียนหนักและไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่เธอต้องการนอกจากนี้น้องแพรยังได้แอบคบหากับนายชาญชัยลับๆโดยที่พ่อแม่ไม่รู้และทั้งสองก็แอบมีความสัมพันธ์กันเกินเลย เมื่อคุณสุชาติจับได้ว่านายชาญชัยทุจริตเงินบริษัทและไล่ออกไปน้องแพรก็ยิ่งโกรธแค้นพ่อแม่มากขึ้นไปอีกเธอรู้สึกว่าพ่อแม่เป็นคนทำลายความสุขของเธอและเธอต้องการแก้แค้น น้องแพรและนายชาญชัยจึงวางแผนที่จะฆ่าคุณสุชาติและคุณอรัญญาโดยที่น้องแพรจะทำทีเป็นหลับอยู่ในบ้านส่วนนายชาญชัยจะบุกรุกเข้าไปลงมือและเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยพวกเขาจึงวางแผนที่จะให้ดูเหมือนเป็นการปล้นเพื่ออำพรางคดี แต่แล้วแผนการก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อนายประจักษ์ซึ่งเป็นคนขับรถส่งของที่นายชาญชัยรู้จักได้เข้ามาพัวพันโดยบังเอิญ ในคืนเกิดเหตุนายชาญชัยขับรถกระบะของนายประจักษ์มาจอดที่หน้าบ้านของผู้เสียชีวิตเพราะเป็นรถที่ไม่มีใครรู้จักและเขาตั้งใจจะนำไปใช้ในการก่อเหตุโดยได้ขโมยรถของนายประจักษ์มาโดยไม่บอก แต่นายประจักษ์ซึ่งในขณะนั้นกำลังตกที่นั่งลำบากเพราะเป็นหนี้พนันได้เห็นนายชาญชัยบุกรุกเข้าไปในบ้านและได้ยินเสียงกรีดร้องเมื่อนายชาญชัยออกมาจากบ้านนายประจักษ์ก็ข่มขู่ว่าจะแจ้งตำรวจเว้นแต่ว่านายชาญชัยจะให้เงินเขาเป็นการแลกเปลี่ยนกับการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ นายชาญชัยจึงเสนอเงินจำนวนหนึ่งให้กับนายประจักษ์เพื่อให้นายประจักษ์ไปมอบตัวและรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุโดยแลกกับเงินจำนวนมากที่จะส่งให้ครอบครัวของนายประจักษ์และสัญญาว่าจะดูแลครอบครัวของนายประจักษ์เป็นอย่างดีในระหว่างที่เขาติดคุกนายประจักษ์ซึ่งสิ้นหวังจากหนี้สินจึงยอมรับข้อเสนอ เสียงดนตรีประกอบที่น่าเศร้าและหดหู่ขึ้นมา นี่คือจุดจบของเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าเศร้าที่สุด เมื่อเจ้าหน้าที่นำตัวน้องแพรมาสอบปากคำอีกครั้งในตอนแรกเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่เมื่อถูกแสดงหลักฐานทั้งหมดรวมถึงคำสารภาพของนายชาญชัยและนายประจักษ์เธอก็ทรุดลงกับพื้นและยอมรับสารภาพเธอเล่าถึงความกดดันที่เธอต้องเผชิญความโกรธแค้นที่สั่งสมมานานและความรักที่ผิดพลาดกับนายชาญชัย คดีนี้จบลงด้วยการที่น้องแพรนายชาญชัยและนายประจักษ์ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดน้องแพรและนายชาญชัยถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ส่วนนายประจักษ์ได้รับโทษที่เบากว่าเนื่องจากให้ความร่วมมือและไม่ใช่ผู้ลงมือโดยตรง แต่ความเจ็บปวดที่เหลืออยู่คือน้องพราวลูกสาวคนเล็กที่ต้องสูญเสียทั้งพ่อแม่และพี่สาวไปพร้อมกันในคืนเดียวเธอต้องเติบโตมาพร้อมกับบาดแผลในใจที่ไม่มีวันหาย เรื่องราวของคดีฆาตกรรมนี้เป็นบทเรียนอันเจ็บปวดที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ความรักความแค้นความกดดันและความโลภล้วนแล้วแต่สามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น และนี่คือเรื่องราวที่จะยังคงหลอกหลอนเราไปตลอดกาลเรื่องราวที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรและความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ เสียงดนตรีประกอบค่อยๆจางหายไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเรื่องราวของเราในวันนี้หากคุณชื่นชอบเรื่องราวอาชญากรรมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ